สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมา เรียนต่อนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ในหัวข้อ อาหารสารอาหารและพลังงาน นะคะ วันนี้จะขึ้นเรื่องอาหารที่ฉันรับประทานในแต่ละมื้อ ตอนที่สองนะคะ คำถามสำคัญ อาหารที่นักเรียนรับประทานในแต่ละมื้อ มีสารอาหารครบหกประเภทหรือไม่อย่างไร เรามาทบทวนนะคะในเรื่องสารอาหาร สารอาหารในอาหารมีหกประเภทดังแผนภาพนะคะ หนึ่ง โปรตีน พบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว เมล็ดแห้ง สอง คาร์โบไฮเดรต พบมากในอาหารจำพวกแป้ง น้ำตาล สาม เกลือแร่ พบมากในผักต่างๆ สี่ วิตามิน พบมากในผักและผลไม้ ห้า ไขมัน พบมากในไขมัน น้ำมัน ที่ได้จากพืชและสัตว์ อันนี้ก็จะเป็น ประเภทของสารอาหารนะคะ ทั้งหกประเภท ที่คราวที่แล้วได้ได้ สอนไปนะคะ สารอาหารมีทั้งหมดหกประเภทนะคะ อันแรกก็คือโปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม เกลือแร่ สี่ วิตามิน ห้า ไขมัน และ หก น้ำนะคะ ห้า ประเภทแรกเนี่ยจะอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ ส่วนประเภทที่หกคือน้ำนะ น้ำเนี่ยจะอยู่ในอาหารเกือบทุกชนิด นะคะ อาหารเกือบทุกชนิดที่เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ แม้แต่ข้าวนะคะ ข้าวที่นักเรียนกินเนี่ยก็มีน้ำนะคะ นะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเวลาหุงเนี่ยเราก็จะใช้น้ำในการหุง นะคะ อาหารแต่ละชนิดนะคะ ประกอบด้วยสารอาหารที่แตกต่างกัน อาหารบางชนิดประกอบด้วยสารอาหารประเภทเดียว อาหารบางอย่างประกอบด้วยสารอาหารมากกว่าหนึ่งประเภท ต่อไปเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ นักเรียนช่วยกันศึกษาอาหาร ประจำชาติอาเซียนนะคะ ดังช่องที่สองจะเป็นชื่ออาหารประจำชาตินะคะ ช่องที่สามจะเป็นลักษณะแล้วก็ส่วนประกอบของอาหาร นะของประเภทประเทศ อาหารของประเทศต่างๆนะคะ ให้นักเรียนศึกษานะคะ ทั้ง สิบ ประเทศนะคะ จะมีอาหารประจำชาติต่างกัน นะคะ ทีนี้งานที่นักเรียนต้องทำคือ นักเรียนให้นักเรียนจัดจำแนกหมู่อาหารและสารอาหาร ในอาหารประจำชาติอาเซียนนะคะ ประเทศต่างๆ โดยให้บอกประเภทของสารอาหารในอาหารแต่ละชนิด ให้ครบทั้ง สิบ ประเทศ เช่นนะคะ อ่ะ ประเทศแรกบรูไนนะคะ ประเทศที่หนึ่งคือบรูไน อาหารประจำชาติคืออัมบูยัต นะ มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต นะ นักเรียนต้องไปดูที่ ส่วนประกอบของอาหารนะ อัมบูยัตเนี่ยประกอบไปด้วย อ่า ครูจำได้ว่ารู้สึกจะประกอบไปด้วยเม็ดสาคู นะคะ ซึ่งมีแป้งเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลัก นะคะ เพราะฉะนั้นแป้งมีองค์ประกอบหลักก็คือมีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้า ถ้าเอ่ออาหารชนิดอื่นๆนะคะ มีส่วนประกอบ มีส่วนประกอบมากกว่านี้นะคะ นักเรียนก็ต้องดูว่าเอ่อส่วนประกอบนั้นให้สารอาหารประเภทอะไรก็เขียนมาให้หมดนะคะ นะ นักเรียนเขียนให้ครบทั้ง สิบ ประเทศนะคะ สิบ ประเทศ เป็นงานที่สองทำลงในสมุด นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ